Nine Entertain Talk ค่ะคุณผู้ชมวันนี้เนี่ยเราเปิดเวทีต้อนรับ เอ เอฟ นะคะ เป็น เอ เอฟ รุ่นที่มีแฟนคลับเยอะมากจนถึงขั้นต้องจัดงานรวมรุ่นกันเลยล่ะเชิญคุณเอกชัยค่ะ
ขอบคุณพี่แป๋วนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้นะฮะ Nine Entertain Talk ของเราสตูดิโอเนี่ยคึกคักกันเป็นพิเศษ เพราะว่าแน่นไปด้วยเหล่าแฟนคลับนะครับที่มาต้อนรับศิลปินที่กลับมารวมตัวกันอีกครั้ง AF4 Re-Stage นั่นเองไปพบกับพวกเขาก่อนในเพลงนี้ครับ รู้กันในใจครับผม
ตั้งแต่วันที่เราผ่านมาพบกัน เกิดคืนวันดีๆในความทรงจำที่คอยย้ำเตือน ว่าเราไม่เดียวดาย
หลับตาลงที่ไรยังคงรู้สึก เก็บบันทึกเอาไว้ไม่เคยเลือนลางเรื่องราวทุกสุข ที่เราเคยแบ่งปัน
แต่วันนี้ ไม่มีเธออยู่วันนี้ ไม่ได้พบเธอ แต่ว่าฉันยังคงเป็นห่วงเธอรู้ว่าเธอก็ห่วงฉันเหมือนกัน แม้ไกลห่างแต่ก็ไม่เคยห่างห่างต่างก็รู้ รู้กันในใจ ว่าลึกลงไปที่สุดข้างในหัวใจเราอยู่ใกล้กัน ก็เหมือนทุกๆวันที่ผ่านมา อยากให้รู้ว่าฉันนั้นคิดถึงเธอ และมีเธอคนเดียวที่อยู่ในใจ ไม่ว่านานนานสักเท่าไรไม่เปลี่ยนแปลง
แต่วันนี้
วันนี้
ไม่มีเธออยู่วันนี้
วันนี้
ไม่ได้พบเธอ แต่ว่าฉันยังคงเป็นห่วงเธอรู้ว่าเธอก็ห่วงฉันเหมือนกัน
ว้าว
แม้ไกลห่าง
แต่ก็ไม่เคยเหินห่างต่างก็รู้
รู้กันในใจ ว่าลึกลงไป
ที่สุดข้าง
ในหัวใจ
เราอยู่ใกล้
เราอยู่ใกล้กันเหมือนทุกๆวันที่ผ่านมา
เธอคือ คนที่สำคัญ ที่ฉันยังคงจดจำเวลาที่ดีไว้ เธอคือความประทับใจ ที่มันจะไม่มีวันจางหาย ว้าวว้าว
เอาละครับและตอนนี้นะครับผมพวกเราก็นั่งอยู่กับ AF4 นะครับทั้ง สิบเอ็ด คนแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ขาดไปหนึ่งคน
ค่ะ
น้องปุยฝ้ายนะครับเพราะว่าปุยฝ้ายติดธุระนะฮะ
ค่ะ
เมื่อตะกี้นี้นะครับได้เห็นการมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมของ AF4
ค่ะ
ตกลงยังไงทำไมถึงมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งได้เพราะว่าตอนนี้ก็มี เอ เอฟ แปด แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
พวกคุณก็รุ่นลุงรุ่นป้ากันหมดแล้ว
โอ้ย บางคนอ่ะบางคนบาง
พูดซะเสียเลยครับ
อ๋อบางคนอ่ะ
บางคนก็เป็นรุ่นย่าได้แล้ว
อ๋อ
ใครใครเงียบเงียบ
เอ่อจริงๆแล้ว
ทำไมทำไมมารวมกันอีกทีหนึ่ง
คือมันก็เราเราก็สี่ปีแล้วเนาะ เอ เอฟซี
อืม
นะครับ คือมันก็ช่วงหลังๆนะครับ อย่างเวลาเราไปทำงานที่ไหนสมมตินะเจออ่าเจอกับตีเจอกับต้อนบ้างอะไรเงี้ย
อ่า
พอคนดูเขาเห็นเราสามคนอะไรเงี้ยเขาจะแบบเฮ้ยนึกถึงช่วงเวลาที่อยู่ด้วยกันทั้งรุ่นอะไรเงี้ยอยากจะให้ทุกคน
อ่า อ๋อ
AF4 ทั้งหมดกลับมารวมตัวกันอีก
อืม
คือมันจะเกิดกระแสเนี้ยขึ้นมาย้ำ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 มาเรื่อยๆครับจนในที่สุดก็คงไปถึงหูผู้ใหญ่
ครับ อืม
เออก็เลยแบบว่าเออเขามีไอเดียนี้ขึ้นมาที่จะจัด AF4 Re-Stage เพื่อทุกคนที่คิดถึงพวกเราครับ
อืม นี
คิด่ถึงพวกเราไหม
ก็คิดถึงไหมครับ โยนนะฮะ เราต้องโยนนะครับผมเจอพวกคุณบ่อยอยู่แล้วเวลาทำงานนี่หลายๆคนเนี่ยนะครับก็คิดถึงเหมือนกันก็เลยอยากจะให้มารวมตัวกัน
ครับ
นะโอเคอ่ะถ้าอย่างนั้นมาที่เรื่องเบาๆกันบ้างดีกว่านี่มีเรื่องราวของแต่ละคนมาอัปเดตแล้วก็มาพูดคุยกันเอา พระแพงกันดีกว่า พระแพง ได้ข่าวทะเลาะ
เหยื่อรายแรก
ทะเลาะกับต้อน
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ทะเลาะไม่ทะเลาะก็สังเกตดูนั่งห่าง
อันนี้
อาจจะเป็นว่าคุยกันเล่นกันคือหนูแบบสนิทมากกับพี่ต้อลแล้วแบบว่าเฮ้ย
ก็เลย
อะไรอย่างเงี้ยอาจจะเสียงดังภาษาที่ใช้พูดมันค่อนข้างที่จะค่อนข้าง
ภาษาที่ใช้พูดอาจจะ
ออกแนวพ่อขุนพ่อขุนหน่อย
สิบแปดบวก
อ๋อส่วนใหญ่ใครครับใครครับใคร
ก็คงทั้งคู่แหละครับบางที ไม่มีใครยอมใคร
ก็เลยดูเหมือนทะเลาะกัน
ที่เรา ถ้าจะทะเลาะกันคงไม่ใช่ทะเลาะกันเองแต่ทะเลาะกับคนอื่นในรุ่นทั้งหมดมากกว่า
อาจจะดูแบบนั้น
อ้าวอ่ะอันนี้เคลียร์กันไปแล้วเรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งพระแพงอีกเหมือนกัน
ปัญหาเยอะนะเราเนี่ย ปัญหาเยอะ
เออประเด็นเยอะแล้วคนเนี้ยชอบแย่งซีนกับลูกโป่ง
Oh no! แล้วมานั่งติดกันด้วยอ่ะ
เออ
เสียง
เพราะว่าเพราะว่าเดี๋ยวก่อนเขาบอกว่าเป็น เอ เอฟ สองคนแรกที่ไปถ่ายชุดว่ายน้ำ เลยต้องแย่งซีนกัน
ไม่แต่คนที่แย่งซีนจริงๆคือใครรู้ไหมคะคนนี้
ใครครับ
ทำไมฮะ
อ้าวไม่เห็นเหรอคะไม่กี่เดือนที่ผ่านมาหนังสือเล่มล่าสุดพี่นัท
เออ
เมนเฮล
เอ๊
ขออธิบายก่อนจริงๆไม่ได้แย่งซีนกันคือเราปรึกษากันด้วยซ้ำ
ปรึกษาปรึกษาเรื่องอะไรครับ
ว่าจะไปทำที่ไหนดี จะได้มันดู
เฮ้ยไม่ใช่
ขอบคุณ
ทำหน้าทำหน้าให้ดูบิงบิง
ไง
จัดเต็มแว็กอะไรครับแว็กอะไร
จะขัดผิวยังไงแล้วแบบคือปรึกษากันจริงๆ ซึ่งคนละแนวเลยหนังสือมันคนละแบบ
คนละแบบ
คนละแบบกันค่ะ
ไหนๆพูดถึงคุณนัทแล้วมามาที่นัทดีกว่า
เอามาที่นัทเลย
ยังไงเนี่ยเออาเดี๋ยวนี้ เอ็ม วี ถอดเสื้อถอดเสื้อ
นี่อากาศมันร้อน
แฟนคลับเรียกร้องหรือยังไง
คืองบเสื้อผ้ามันน้อย
โอ้ยไม่เนี่ย
ไม่ใช่คือมันมันมาตามเนื้อเรื่องครับนะต้องแบบว่าบาดเจ็บอะไรอย่างเงี้ยนางเอกก็มาดูแลอะไรอย่างเงี้ยแต่แฟนคลับก็ก็มีมีเรียกร้องบ้าง แต่ตอนเนี้ยเขาก็เรียกร้องว่าใส่เธอใส่เธอ
แต่ว่านัทนี่เรารู้กันอยู่แล้วว่าเป็นคนที่ชอบออกกำลังกายอยู่แล้วดูแลสุขภาพ อีกคนหนึ่งเหมือนกันที่เดี๋ยวนี้บ้าออกกำลังกายเหมือนกันนะครับแจ็คครับยังไงครับอยากแบบเหมือนรุ่นพี่พี่นัทหรือไงหรือไงหรือไง
พี่นัทเขาหุ่นดีครับ ผมก็เลยแบบอยากเจริญรอยตามพี่นัทบ้างอยากหุ่นดีตามบ้าง
เขาไม่เรียกเจริญรอยตามครับเขาเรียกเกินนัดไปแล้วครับตอนนี้แบบว่า
คุณไปเล่น
ดียิ่งกว่านัท
ก็เล่นฟิตเนสครับเข้ามาปีหนึ่งแล้วครับ ก็อาทิตย์หนึ่งสามวัน
พี่เอกคะเพราะว่าแจ็คนี่เขามีคอนเซปต์ใหม่
อะไรครับ
แจ็คเขาโตขึ้นคอนเซปต์ว่าอะไรคะน้องแจ็ค
แจ็ค วี สอง ครับ สดใหม่ใหญ่กว่าเดิม
ชอบอ่ะ
อามาที่ตี
ครับผม
นางเงียบเดี๋ยวนี้เขามีวงแล้วเขามีวงแล้วใช่ไหมครับตี๋ vivid
vivid ครับ
อ่านะฮะแต่ทราบว่าตอนนี้ตีกับมิวสิกสองคนนี้ไปเป็นเด็กแว้นละ
จะว่าแว้นก็ใช่ครับก็แว้น
ไอ้แว้นน่ะผมไม่สงสัยแต่ผมสงสัยคือขาถึงเหรอ
คือตั้งแต่
มิวสิกเคลียร์ดิ
ตั้งแต่มีมีมีมอไซค์กันมาใช่ครับก็คุยกันตลอดแล้วก็นัดคิวแล้วว่าจะไปฝังเข็มเพิ่มกระดูกที่ขาหน่อยนึง
หัวเราะแบบแห้งๆไงไม่รู้
หัวเราะแบบเจือน
ครับครับต่อครับ
นะเพราะว่า
ต่อแล้วครับ
ชอบขี่มอไซค์กัน
ใช่ครับ
มอไซค์เขาบอกคันนึงเป็นล้านเลยนะที่เขาขี่
โอ้ยไม่ถึงครับไม่ถึง
ไม่ถึงอะไรเธอยังบอกฉันอยู่เลย
แฉกัน
ไม่ถึงไม่ถึงจริงก็ถ้าเกิดว่าเราซื้อเป็นมือสอง second hand มันก็ไม่ไม่ถึงครับ
อ๋อแต่เราดันซื้อมือหนึ่งมาไง
ไม่คือตรงนั้น
ไม่ก็มอไซค์มิวสิกคันเดียวก็แค่ของผมประมาณเกือบสิบคันแค่นั้นเอง
มีแวนละมีสกอยด้วยเนี่ยชอบแซวผู้ชายเนี่ยคนนี้ใช่ไหมเขาบอกน้องแคท
จริงๆอะพี่หนูขอออกตัวเลยหนูไม่ชอบยุ่งกับผู้ชายแต่แบบไปไหนก็มีแบบมีแต่หนุ่มๆเข้าหาหนูบอกว่า
เขามาจีบเหรอคะ
เข้ามาพัวพันหนูแบบ
เข้ามาด่าจริงอันนี้ไม่จริง
เข้ามาด่า
อันนี้ไม่จริงค่ะ เพราะหนูนี่อยู่ด้วยตลอด
อ้าว
แล้วแบบเวลาที่เรารวมตัวกันแบบนี้นะคะ
อย่าอย่าอย่าเยอะนะ
แคทนี่จะไม่ไม่เคยขอถ่ายรูปกับผู้หญิงนะคะ ขอถ่ายรูปกับเพื่อนผู้ชายตลอด หรือว่ามีศิลปินรับเชิญผู้ชาย ขอถ่ายรูปกับผู้ชายตลอด
มาถ่ายกันมามามา
ยังไงแคทแคทไหนบอกมา
เดี๋ยวหนูกะว่า
แล้วคิดป่ะคิด
เสร็จงานหนูจะขอถ่ายรูปกับพี่
เห็นไหมล่ะหนูบอกแล้ว
หนูเก็บเป็นคอลเลกชันไง
ไม่แต่ว่าดูบุคลิกเขาแบบแนวห้าวๆลุยๆ
หนูจริงๆ หนูเล่นหนูไม่คิดอะไรหรอกค่ะ
แต่หนูเอาจริง
หนูเอา
อย่าสิ
แต่ถ้าพี่ให้หนูก็เอาจริง
ไม่คิดอะไรหนูก็มองว่าเออน่ารักดีอะไรอย่างงี้เอออย่าเผลอ
นี่มาถึงอีกสาวหนึ่งนี่พี่ปองสาวสวยของเรา เห็นแบบเรียบร้อยเรียบร้อยแบบนี้แต่เวลาเล่นอะไรใหญ่จริง
มาก
ชอบชอบชอบเล่นอะไรใหญ่ๆเพราะนั้นมาเล่นแจ็ค ใหญ่
ขอบคุณนะคะพี่เอกที่ชม
อ๋อ acting เล่นใหญ่ๆ ยังไงไหนขอขอขอจัดจัดให้เราดูสักหน่อยได้ไหม
จัด sample เหรอคะ
อ่าเอาอะไรดีเอาอะไรดี
ก็อ่ะลุกลุกเลย หนูขอตัวช่วยด้วย
ใครครับ
ขอเพื่อนมาเป็นตัวช่วยนิดนึง
นั่นคือ
เพื่อนที่หนูอยากจะเคลียร์มานานนะคะแคทเชิญค่ะ
อ่า
ขอตีด้วยตีด้วยเชิญค่ะ
เออผมว่าวันนี้ผมไม่เป็นเพื่อนสักวันนะ
เอาแบบว่ากระแสละครฮิตฮอตละกัน เรยา เรยา
เรยา
ขอโทษขอโทษ
บังหน้าเธอไปนั่งตรงนู้น
เฮ้พร้อมนะคะ
พร้อมสามสองหนึ่ง action
พ่อ พ่อไปอยู่กับอีนี่ได้ยังไงอ่ะ อีนี่ไม่เห็นจะมีอะไรดีเลย ผอมก็ผอม เหี่ยวก็เหี่ยว แบนก็แบน ไอที่เห็นนูนๆขึ้นมา เมื่อคืนมันนอนห้อยหัวมาแล้วสิพ่อ ที่สำคัญน่ะ ฟ้าทำลูกให้พ่อได้นะ อีนี่ไม่เห็นจะทำได้เลยอ่ะ
ฟ้า เฮ้ย ยังไงอ่ะ
เธอนี่มันช่างเร็วสมบูรณ์แบบจริง
นะทำไมนัทต้องมาฟ้าด้วยอ่ะ ฟ้าเป็นเพื่อนนัทนะ
เฮ้ยหยุดหยุดเขาก็เห็นด้วย
ใหญ่แม่นแม่น
ประมาณนี้ค่ะ
สรุปสรุปคนคนเล่นใหญ่สุดนี่คือพี่นัทครับผม
บอกแล้วว่าพี่นัทแต่แย่งซีน
ผมว่า
ๆอาจจะพูดตอบกรีดนานไป
แย่งซีนทุกเรื่องจริงๆอ่ะ
โอเค นี่ มาที่ปูชนียบุคคลของเรากันบ้างดีกว่า
พนมมือ
ใช้คำแรงมากเลยค่ะ
นะคุณโจ้คุณอิงอิงของเรา
ค่ะ
ยังไงครับ
คือไม่รู้ว่ามันเป็นฉายาหรือเปล่าแต่อายุเยอะสุดอะใช่จริงๆแต่ว่าถ้าตีนกามากสุดเนี่ยไม่จริง
อ่า แล้วมองไปที่ใคร
เมื่อกี้มอง
ใครคะ
ดีนะที่มาทางนี้ แล้วประเด็นก็คือจะมีคนชอบว่าแก่มากแก่มากแต่พอเขายิ้มปุ๊บเป็นอย่างนี้เลย
ไปฉีดมาแล้วค่ะโบท็อกซ์
อ่ ดูเวลายิ้มดิยิ้มได้แต่ปาก
จริงก็ขอน้อมรับตำแหน่งนี้ไปโดยปริยายครับ
พี่โจไปรับถ้วยไป
ไม่แต่อยากจะบอกว่าอายุมันเป็นเพียงตัวเลขขอเบรกไว้ที่ ยี่สิบ ก็พอ
อันนี้ก็เป็นเรื่องราวอัปเดต <laughs> ได้อัปเดตกันหรือเปล่าเนี่ย นะกับเรื่องราวของแต่ละคนนะครับของ AF4 โอเคแต่ว่าจะเห็นความสนุกสนานและการรวมตัวครบทุกๆคนอีกครั้งหนึ่งแน่นอนนะครับในคอนเสิร์ตครั้งนี้ AF4 Re-Stage นะครับวันที่เท่าไหร่ที่ไหนยังไงครับ
ค่ะ AF4 Re-Stage นะคะก็จะจัดวันที่ สิบ กรกฎาคมนี้นะคะที่อาคารกีฬาเวสสองสนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงนะคะประตูก็จะเปิดเวลา สิบแปดนาฬิกาค่ะ
เอาแบบเลย
แต่ว่า
เลยาบอก
แต่ว่าคอนเสิร์ตเล่นทุ่มหนึ่งเข้าใจปะคะ
เอาละครับวันนี้ขอบคุณมากๆสนุกสนานกันทีเดียวนะครับกับ AF4 นะครับน้องๆทุกคนนะครับขอบคุณครับ เย้ ส่วนเรากลับไปที่พี่เป่าทางด้านโน้นกันต่อเลยครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม
ขอบคุณเอกชัยค่ะโอ๊ยขำจนน้ำตาร่วงมาพร้อมกับความครื้นเครงนะคะ AF4 ชุดนี้